ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม LOL Wild Rift นะ ผมจะมารีวิวทุกตัวเป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับ โอเคนะ ตอนนี้เราก็อยู่กับตัวเนี่ยจาวาน จาวาน IV หรือว่ามันอ่านว่าจาวาน E ผมไม่รู้ โดยความสามารถติดตัวเนี่ยก็คือ การโจมตีครั้งแรกจะสร้างโบนัสความเสียหาย กายภาพเท่ากับ 8%จากพลังชีวิต ปัจจุบันนะ ประมาณนี้ ก็จะเป็นอันนี้รอบตัวนะ ก็คงจะแรงขึ้นแหละ มั้ง ก็น่าจะสร้างความเสียหายให้แรงขึ้นได้ สกิลที่สองเนี่ย เอ้ยหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการแทงไปอย่างนี้นะ ช่วยเป็นการยื่นหอกเอาไปแทงนะ นี่เห็นไหมหอกเราจะยืดได้ แป๊บหนึ่ง ไอ้นี่ก็จริงเลยนะ หยุดนิ่งซะ ประมาณนี้นะ สกิลที่สองเนี่ยก็จะเป็นการทำงี้นะ มันก็จะสร้างโล่ แล้วก็จะลดความเร็วเป้าหมายด้วยนะ นี่ลดความเร็วนะ แล้วก็สกิลที่สามก็จะเป็นการสร้างแบบเสาธงมาหานะ ก็จะเป็นการสร้างเสาธงมาอย่างนี้นะ โดยสกิลนี้ก็สามารถใช้กับสกิลหนึ่งได้นะ ก็แบบนี้นะ นี่ถ้าเรากดอีกรอบ อ้าว อ๋อ เนี่ยก็คืออย่างนี้นะ นี่จะพุ่งมาหานะ สกิล ultimate เนี่ยก็คือจะเป็นการกระโดดมาหาแล้วก็จะสร้างกำแพงนะ นี่อย่างนี้นะ ประมาณนี้เลย สำหรับตัวต่อมานะก็คือลีโอนานะก็เป็นนี่เลย ความสามารถติดตัวก็คือ สกิลจะทำให้ศัตรูติดสถานะ sunlight นะ เป็นเวลา 1.25 เอ้ย 1.5 วินาทีนะ แชมเปี้ยนพันธมิตรจะใช้ sunlight สร้างความเสียหายแก่ศัตรูเพื่อสร้างความเสียหาย ก็ไม่รู้ผมไม่รู้อย่าถามผม สำหรับสกิลที่หนึ่งนะก็จะเป็นการนี่นะ เป็นการ buff การโจมตีปกตินะ ก็จะทำให้ศัตรู stun นี้นะโป้ง ใช้ลูกกระแทกนะ สกิลสองก็จะเป็นการแบบสร้างโล่นะ แล้วก็ระเบิด นี่ แล้วก็ระเบิด ตูม เหมือนของไซออนนะ สกิลต่อมาก็เป็นการ ปล่อยแบบเป็นดาบลอยออกไปนะ ถ้าโดนศัตรูเนี่ยก็จะเป็นการพุ่งมาหา ultimate ก็คือจะเป็นการสร้างแบบเสาลงมา นี่เสาแสงศักดิ์สิทธิ์นะ แล้วก็จะ slow เป้าหมายแล้วก็ stun แล้วก็อะไรก็ช่างมันเถอะนะ โดยตัวต่อมานะครับก็คือไวนะก็จะเป็นแบบนี้นะโอ้โห โดยสกิลติดตัวนะก็คือโจมตีครบ3ครั้งก็จะเป็นการสร้างความเสียหาย 7%นะ นี่อย่างนี้เลย นี่ นี่โอ้โห อย่างนี้นะ แล้วก็เพิ่มแรงขึ้นนะ มันจะเจาะเกราะด้วยนะ ด้วย skill ที่หนึ่งก็จะเป็นการชาร์จนะ แล้วก็จะพุ่งไป นี่ stun นะ ไม่เหมือนจะทำให้ลอยขึ้นมากกว่า แล้วก็ผลักไปด้วยนิดนึง skill ที่สองก็จะเป็นการนี่นะทำให้วิ่งไวขึ้นนะ แล้วก็ ใช่วิ่งไวขึ้น ก็จะทำให้ ก็คือจะสร้างโล่นะ สร้างโล่ขึ้นมานะ แล้วก็ เมื่อกี้มันวิ่งไวขึ้นด้วยนะ ก็คือมันจะสามารถเพิ่มได้จากการต่อยนะ อย่างนี้เลย กดแล้วก็จะวิ่งไวขึ้นนะ ถ้าครบอันนี้ skill ที่สามก็จะเป็นการ buff การโจมตีปกติให้แบบ เป็นวงกว้างอย่างนี้นะ นี่โอ้ยเออ ultimate ก็จะเป็นการพุ่งจับศัตรูแล้วก็นี่นะ จับลอยขึ้นแล้วก็ต่อยลง ประมาณนี้ต่อที่ โอเคครับทุกคนสำหรับตัวต่อมาก็ชื่อว่าโคกิโคไก คอไกคอกิอะไรไม่รู้ แล้ว skill ติดตัวของมันนะครับก็คือ จะสร้างความเสียหายกายภาพนี้22หน่วยนะแล้วก็บวกด้วยความเสียหายเวท88หน่วยนะ โอเคแล้วก็หลังจาก4นาทีมันก็จะมีแบบ เป็นเหมือนเป็นอะไรสักอย่าง มาวางอยู่ข้างๆฐานตรงนี้ถ้าเราเก็บเนี่ยก็จะแบบ จะทำให้เราเนี่ยเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นนะแล้วก็ skill 2เราจะไปได้ไกลขึ้นด้วยนะแต่ว่าผมขี้เกียจรอ หรือใจรอดิช่างมัน เนอะโดย skill ที่1ก็จะเป็นการนี่นะยิงระเบิดไป โป้ง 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 โป้งอย่างนี้นะ skill ต่อมาก็จะเป็นการพุ่งแล้วก็ทิ้งระเบิดนะ นี่ ระเบิดนี้เลย skill ที่3ก็จะเป็นนี้นะเป็นการกราดยิงนะอย่างเมามันเลยนี่ ส่วน skill นี้ก็เป็นการยิงระเบิดไป นี่นะ แล้วมันก็จะมีหลอดอะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้นะก็คือถ้ามันเป็นสีเหลืองอยู่นี่ก็จะเป็นแบบธรรมดานะ ถ้าเป็นสีแดงก็จะเป็นแบบรุนแรง เนี่ย พอเป็นสีแดงปุ๊บนี่โอ้โห เดี๋ยวผมก็จะรอ4นาทีก็ได้ โอเค ระหว่างนี้ผมก็ไปทำธุระรอ ตายใส่พวกกระจอก อย่า เฮ้ยนี่แน่มาเซ่ คิดว่าเฟี้ยวเลย โอเคนี่นะครับทุกคนมันก็มาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะ โดยถ้าเราไปเก็บเนี่ยมันก็จะแบบเป็นนี้นะ ก็จะทำให้เราเคลื่อนที่ไวขึ้นนะ แล้วเฮ้ยแล้วถ้าเรากดใช้นะก็จะเป็นอย่างนี้นะก็จะไปได้ไกลขึ้นนะ ก็ผมรอตั้ง4นาทีเลยนะเนี่ยโอ้สงสารกันบ้าง ตัวต่อมาก็คือ Fiddlesticks นะหุ่นไล่กานะที่ดูเหมือนหน้ามันน่าจะไล่คนด้วยเหมือนกันดูหน้าตามันสิ อ่ะโดย skill passive ของมันคือ ถ้าสามารถโค่นล้มศัตรูหรือว่า monster ในตำนานเนี่ยก็จะเป็นการสร้างแบบ ร่างโคลนขึ้นมานะ เป็นเอาไว้หลอกศัตรูนะ อันนี้ก็ไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมรีวิวสกิลก่อน สกิลแรกก็จะเป็นการแบบปล่อยอีกาออกไปนี่โอเค ก็จะทำให้ศัตรูติดสถานะหวาดกลัวนะ นี่ ก็จะเป็นการทำให้ศัตรูหวาดกลัว โดยสกิลต่อมาก็จะเป็นการแบบดูดเลือดนี่ว่าดูดเลือดดูดเนื้อ ว้า เอ้า เอาอะไรนี่ โอเคก็ขอโทษด้วยเลยกันนะเมื่อกี้มันดันตีป้อมผมแตกก่อน มาเริ่มใหม่จะทำการปล่อยอีกานะ อันนี้ก็ดูดเลือดต่อมาก็เป็นการเนี่ยฟาดเขียวไป ก็จะทำให้ศัตรูติดสถานะใบ้นะทำให้ไม่สามารถใช้สกิลได้ อันนี้ที่มันเหมือนติดสถานะอะไรสักอย่างมันเป็นเพราะผมซื้อไอเทมมานะ โดย ulti มันเนี่ยก็คือ ก็จะเป็นการแบบ พุ่งเข้าไปตรงนี้แล้วก็ เป็นการแบบสร้าง damage รัวๆนะ โหแล้วดูมันเดินดิ โหแล้วทุกคน ดูมันเดิน ดูมันเดินอย่างกับโรคจิต เอ้ยโอโรเลียนโซฉันมาหาแล้ว แหวเนี่ยก็จะเป็นการสร้างอีกาวนะสกิลติดตัวมัน บอกเลยว่าอยู่แป๊บเดียวอ่ะ มีทำไม passive เนี่ย กดไลค์ให้ตัวเองเลยเนี่ยโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อน จะไปไหนจ๊ะเพื่อนจ๋า ฉันจะกระโดดเข้าใส่พวกแก โอโรเลียนโซนายอยู่ไหน โอโรเลียนโซ นายจะไปไหนเหรอ โอโรเลียนโซ มาเล่นด้วยกันก่อนสิ มาเล่นด้วยกันก่อน แย่อี ฟาดเขียวเลยเอาไหม เอาไหมกลัว กลัวกลัว กลัวเลยเหรอ กลัวเลยเหรอ กลัวเลยใช่ไหมกลัวเลยใช่ไหม เฮ้ยไปแล้วบ๊ายบาย เฮ้ยดูเลือดดูเลือด ดูเลือดดูเลือดว้าผีหลอก